ไปสิไปสิวันนี้เรามาเที่ยวสวนนงนุชนะครับ
นี่ไงสยามโนซอรัสเนี่ยเหมือนสไปโนซอรัสเลย
เออ
ขนขน มามา
คนอะไร
เยอะ เยอะโดนัทหายไปไหนกันล่ะ
อืม
อินโดมินัสไม่มีหรอกลูก
โดนัทไม่มี
อืม
เออพี่อาร์ตตัดคอขาดเดียวเดียว
รถชมวิว
ดูแค่สวนต้นไม้เลยเลย เอามาทางนี้ลูกอ่ะ โอ้
นี่นี่ตรงนี้นี่
คุณหญิงว่าเดินไงก็มันเดินไม่ครบไง เจ็บ ไอ้ไหนต่อเลย
นี่ ยิปโยซอรัส จากแคนาดา
และตัวจน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่หัน
ไอ้ตัวนั้น
โอ้ดูต้นกระบองเพชร
โคตรใหญ่เลย
เนี่ยเนี่ยไม่ร้อนหรอก
มาอย่างเงี้ยก็เย็นแต่ถ้าหน้าร้อน
โน่นโน่นข้างในนู่นนู่น เอาไป
ไปมีตุ๊กตุ๊กด้วย
อันนี้ตัวอะไรลูกโคโลลาคีโซรัส ถ่ายรูปป่ะ
เนี่ยถ้าอากาศเย็นๆอย่างนี้เดินได้ทั้งวันอ่ะ
เอาไปโอ้ไดโนเสาร์เต็มเลยลูกไป
และที่มันโล่งๆด้วย
ไดโนเสาร์มีทุกทุกหย่อมหญ้าไดโนเสาร์มีทุกที่ เดินดีๆลูกน้อง
นี่มีลิฟต์ขึ้นไปข้างบนเดินข้างบนไหม
เราจะมาเราเราจะมาดูไดโนเสาร์เราจะไปดูพันไม้ทำไม
เป็นไงลูกไดโนเสาร์ตัวใหญ่
อืม
ยายตัวที่มันมีเสียงมันอยู่ตรงไหนเนี่ย ยายที่ได้ยินเสียงได้ยินเสียงไหม
อยู่ข้างในข้างล่าง
ไป มาลูกมา นี่ไงเสื้อไดโนเสาร์เต็มไปหมดเลย เนี่ยพ่อเสื้อไดโนเสาร์เต็มเลย มา
ไอ้ที่ขับ
ตัวเล็กมากเลยอ่ะ ว่าทำไมมันจะมองเราอ่ะ
มันจะกินเราไง
มันไม่อยากกินเรา มันแค่กระโดดใส่ นั่นไทกิเซฟาโลซอรัส ไดเมโทดอน
โอ้โห
ไอ้ตัวนั้นอ่ะไอ้ตัวนั้น
ไดเมโทดอนกิ้งก่า
นี่กิ้งก่า
โอ้เฮีย
เออแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วทำไมแค่เดินแค่นี้มันเหนื่อยจังเลย มันดูแอดแอดแมนโตซอรัสเห็นไหมนะ นั่นน่ะไอตัวสีฟ้า เห็นไหมไอมันโตซอรัสไอตัวสีฟ้าเห็นเปล่า
ดูไอ้ตัวนี้มันกัด
นี่แองกิโลซอรัสเห็นเปล่า
โซซอรัสอาราดา
เอออะไรนะไม่ใช่ฮัตชิไง ไอไอตัวอะไรนะ
อาราดา
ไม่ใช่ไอตัวอะไรนะที่ Walking with Dinosaur ที่มันไปนอนริมทะเลแล้วที่มันโดนปูหนีบแล้วที่มันมีไอพวกนี้มันเดินมาน่ะเออแล้วมันอ๋อนี่ไงตัวแอนมันโตซอรัสไอที่ว่าอะไรนะปากมันบานสมองไม่น้อยเลยนะ
อ๋อ
มาตัวใหญ่
เออใช่ไหมสมองมันใหญ่อะนี่นี่ทีเล็กด้วยนะ
เฮ้ยมันเดินขึ้นไปข้างบนได้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวมันไม่ตายเดี๋ยวเราใหญ่ไปดู
วีโลซีแรปเตอร์ งับปากนะ
มัน แม่เรามีสลัดเต็มเลย
นี่รูรู
เออไม่
รูรูไหม
เยอะไปกันเถอะ
นี่
ตัว
เฮ้ยระวังนะนี่เนาะสไปโนซอรัสตัวใหญ่เห็นไหม นี่ร้อยทีเล็กโอ้ตรงนี้เย็นเว้ยนั่งพักก่อนเอาใครไปดูทีเล็กไป ไปดูหน่อยทีเล็กไปเลย
อันนี้ตัวอะไรที่มันทำไมมันคง
ทำไมทีเล็กเสียงร้องน้อยจังเลยเงียบเชียวพ่อนี่ตรงนี้เย็นนั่งก่อนนะเฮ้ยลมจะแดด
นั่นไง ไทแรนโนซอรัสเล็ก
เออ
สองตัวไง
ทีเล็กไง
ใช่ไหมใช่ทีเล็กไหม
มันมีไข่มันมีไข่ด้วยนะเห็นไหม
อันนี้เดินลงไปได้
นี่ลงไปข้างล่างก็ได้ขึ้นข้างบนก็ได้แล้วแต่
ดูพ่อจะหาตัวอะไรอ่ะ
อันนี้มันชื่อตัวอะไรมันไม่เห็นมีชื่อแฟนหรอก
เฮ้ยตัวนั้นดูพ่อ
นี่ไง โอวีแรปเตอร์ อุ้ยมันจะกินแม่ อุ้ยมันจะกินแม่อะไรตัวเนี้ย
แม่จะหามันยังไม่ได้กินแม่ครับไงมันคือแค่รู้ของจูราสสิกเวิลด์เท่านั้นเอง
ตัวนี้เป็นยา
เหรอ
ไง ได้แม่จ๋าค่ะที่มันวิ่งกระโดดแม่แม่จ๋าค่ะมันกระโดด แม่ทะเลเราจะเราต้องวิ่งหนีกอโกเหรอ
ใช่
โน่ไปไหนลูกมาอยู่ใกล้ๆแม่เนี่ย
ไม่พอถึงตรงนี้จะเป็นตัวของตัวเองแล้วไง
มาเนี่ยเนี่ยดูที่นั่งดู
อ่ะไปนั่งเปล่าถ่ายรูปป่ะ
จ๋าคะเราต้องไปดูเจอเจ้าตัวตัวตัว ตัวนั้นกัน อ๋อมันอ้าปากแน่ๆเลย
อืม
อ้าปากมันจะงับหนูแล้วลูก
อ่ะไปเดินเข้าไปตรงกลางเลยเส้นใดไอ้เส้นตัวใหญ่ๆ
เอาไม่เดินฝั่งนู้นอ่ะ
อ่ะตรงนู้นเหรอ เราจะเดินหลังไปฝั่งนู้นละ
เขาจะหาดูตัวใหญ่มาก
ไอ้น้องมันอยากจะดูนี่ไงทีเล็กนี่ไง ข้างหลังข้างหลังก็มีทีเล็ก
ระวังรถด้วยนะลูก
พ่อตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรมันชื่ออะไร มันชื่อ
ไอ้พันธุ์ไทรเซราทอปเนี่ยมันก็จะมีหลายหลายแบบนะเห็นไหม
นี่มันคีอาร์โบ
คีอาโปเซอราทอปมันเซราทอปเหมือนกันแต่มันไอ้นี่ไงแต่คนละไอ้นี่กัน
โอซอรัส
โน่โน่โน่ไม่วิ่งลูก
ดูตัวนั้นแพ้ทีแรโนซอรัสจริงๆด้ว
อ่าพัฒนา
ไดโนเสารัสเออจำได้
อันนี้จะอะไรส
อาชีอาชี ใช่สิอาชีอาชี
เนี่ยไซโนซอรัส ฮะ
เนี่ยไซโนซอรัส
คาโคโรคอนโตซอรัส
ใช่อาชีไหม
นี่อันนี้นี่ไซโนซอรัสอ่ะ เฮ้ยตัวอะไรลูก จิกาโนทอซอรัส มานอน
แองไคโลซอรัสนี่แองไคโล
เราอยู่บนใต้มันได้สิ
ใช่
ถ้าแบบนี้มันอาจจะเอาหางตุ้มมาชนน่ะ
เออทีเล็ก
อ้าว เราผ่าเจ้าตัวคอยาวๆ เฮ้ยอันนั้นทีเล็ก
สไตราโคซอรัส
สตาร์แรงโคซอรัสตัวไหนอ่ะ
นี่ไงตัวนี้
ระวังระวังรถน้องน้องมาหาแม่ระวังรถ
พ่อมาตัวนี้ น่าจะหาไดโนเสาร์พันธุ์ตัวนี้ใหญ่ไหม
โกบีซอรัส
ไม่ใช่ซอรัสอ่ะตัวที่รักอย่างนั้น จะหาทำไมมันไม่มีป้าย
ใช่มันอยู่ไหนนี่ โซโลไพโซโลดอน โซโลไพไซดอน
ว้ายตัวนั้นไอ้ตัวนั้นอ่ะอยู่ข้างหลังสไปโล ไอ้ตัวนั้นคือสลัดสไปโล
นี่สไปโนซอรัสนี่ตัวใหญ่มากเลย
แม่ไอ้ตัวนี้จะกินเปล่า
อืม
เชื่อเชื่อว่ามันกินสลัด
เดินเหนื่อยกันไหมเนี่ย
ไปไหนต่อ
นู่น
ของเล่นข้างในก็ได้
แนะนำ ไปสิเดินเลยเดินไป
นี่มันกินพืชหรือกินสัตว์ทำไมอ่ะทำไมตัวมันมีตุ่ม
ดูที่ฟันถ้าฟันตัดคือกินพืช
ไอ้นี่มันก็ต้องเป็นในตัววีซูแรปเตอร์อะไร ที่มันเป็นแรปเตอร์มีปีก
มันไม่มีปีกนะ เพราะว่าแม่จ๋าค่ะนี่ไข่ของมัน
อืม
วายุแรปเตอร์หนองบัวลำพูน
ส่วนมากมาจากอีสานเลย สายพันธุ์อีสานฮะ
มันไม่หลุดหรอกลูกเพราะว่ามันทำมาจากหินแกะสลัก
ไป ไปดูข้างหน้าต่อไป